ดินเนื้อทองเจอเพชรนาย่าหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์คู่นี้น็อกยกสี่เป็นยังไงไปดูครับในศึกมวยไทยพลังใหม่วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับคู่นี้ไม่ครบยกอย่างที่เห็นกันมาแล้วครับแต่ว่าเกมมันเป็นยังไงมาดูในคลิปนี้ครับมันเป็นจังไดครับเดี๋ยวดูไปด้วยกันครับดินเนื้อทองเดินเปิดเกมเข้าหาก่อนครับ มานี่ดูเป็นรองในเรื่องของหลักเหลี่ยมชั้นเชิงฝีมือแล้วครับเจ้าดินเนื้อทองเอาละครับเบียดเข้าไปเรื่อยๆครับเดินเบียดเดินเสียดมาจับวงในไล่แขนเพชรนาย่าตีไปก่อนครับ โยนเข่าไปหนึ่งทีเพชรนาย่าสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดครับนักชกจากอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับเป็นมวยซ้ายฝีมือตอนนี้ซ้อมที่ค่ายมวยบางแสนไฟท์คลับจังหวัดชลบุรีครับ ฟอร์มก่อนที่จะชนกับทางดินเนื้อทองเนี่ยเพชรนาย่าชนะมาต่อเนื่องนะครับมีชนะพันลำสอสมหมายครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นครับก็มีแพ้เพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งส่วนทางดินเนื้อทองเองนะครับดินเนื้อทองเนี่ยก่อนที่จะเจอกับเพชรนาย่าแพ้มาติดๆเหมือนกันครับแพ้โชคดีแม็กจันดีนะครับมีแพ้โฟวินมรัตนบดิตแพ้ปืนกลปอประจักษ์ครับ นี่คือไฟแจ้งเกิดของเขาเลยก็ว่าได้ครับวันที่สิบเอ็ดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเดี๋ยวดูครับ เบียดตีครับเฮ้ย อาศัยโอ้โหแต่ว่าโดนกระทุ้งเข่าครับ โดนยัดไส้มายัดไส้อีกหนึ่งดอกครับโอ้โหยังไงดีเนื้อทองจางฝืนทนครับเดินเข้าหาต่อต้องลงทุนแล้วครับฝีมือเป็นรองแต่ว่าพลังบูไม่ได้เป็นรองอย่างแน่นอนครับ ดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่ง ยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดครับ นักชกจากจังหวัดขอนแก่นคือกันเป็นมวยบูเตะขาต่อยหมัดครับ มานะครับโอ้โหเสียวแท้ ก็ปั้มตีแข็งแรงดุดันครับเป็นสไตล์ของแกอยู่แล้วครับแต่ว่าตอนนี้เจอมืออัดหูดังเนี่ยมืออัดหูดังไว้เด็ตีอ่ะเพชรนาย่าเอามืออัดหูดังครับแล้วก็ตีครับในขณะที่ดินเนื้อทองเนี่ยพยายาม ยกดังขึ้นหงายหน้าขึ้นหาหายใจนะครับ เพชรนาย่าถอยหลังตั้งรับ นี่ครับวางแข้งซ้ายโอ้โหมีหมัดซ้ายเสริมเข้าไปครับเพชรนาย่าโดนหมัดไปเหมือนกันครับดินเนื้อทองโอ้โหเอาละครับมันเขี้ยวแล้วครับล็อกคอแล้วครับศักดิ์ศรีนักชกขอนแก่นมันเป็นยังไงขอนแก่นบ้านเฮาเนี่ย โอ้บรรยากาศเสียงเฮเสียงเชียร์นี่ก็ไปที่เพชรนาย่านะครับใกล้ๆฝั่งเราเนี่ย วางแข้งซ้ายเพชรนาย่าติดบังอยู่ ยังไงวางซ้ายไปอีกต่อยหมัดซ้ายต่อยหมัดซ้ายดินทองเตะซ้ายสวนทวนวางแข้งซ้ายไปวางแข้งซ้ายคืนครับเตะขาต่อยหมัดซ้ายเกี่ยวขาปั้มนี่ฮะล้มลงไปครับ ดินทองบอกไม่เป็นไรครับไม่เสม็นคิงต่างชาติข้างล่างก็ดูว่าจะพอใจครับ เพชรนาย่าฝีมือเป็นของค่อย ฝีมือเป็นของคอยโอ้โหหมัดยับซ้ายโดนเข้าไปก่อนครับแต่ว่าขวาตามยังไม่โดนเด้งตีซ้าย หมดยกที่สามตามกันต่อยกที่สี่ครับ ดินเนื้อทองเจอเพชรนาย่า ไปครับวางแข้งซ้ายดินเนื้อทองครับวางไปก่อนครับวางแข้งซ้ายคืนวางแข้งซ้ายอีกคนละดอกครับแลกซ้ายกันโดนเกี่ยวขาล้มลงไปสำหรับทางดินเนื้อทองเพชรนาย่าเนี่ยดูว่าจะคุมเกมได้พอสมควรครับแต่ว่ายังประมาทดินเนื้อทองไม่ได้ครับเพราะว่ายังไม่ยุบเลยเดินใส่อย่างเดียวครับช่วงนี้วางอ่ะมีเข่านะตีซ้าย ตีขวา ขวางไม่อยู่นะครับแต่ว่าแกเน้นแลกเข่าเลยตอนนี้เตะซ้ายไป วางซ้ายไม่โดนโดนซ้ายครับอ้าวยังไม่โดนครับ เตะสวยกันมาเตะสวยกันไป ดินเนื้อทองขยับเข้าหาหมัดครับหูยน่ากลัวครับ หมัดมาเป็นชุดเหมือนกันครับแต่ว่าทางทีมงานฝ่ายน้ำเงินนี่โบกแล้วครับ สบายไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอ่ารอโต้อย่างเดียว ดินเนื้อทองบอกเอาเดี๋ยวจะพลิกให้เบิ้งเนี่ย พลิกให้เฮียตีกันนะแข้งซ้ายมาครับเอาละครับเบียดติดติดครับเบียดติดติดเบียดติดติดแล้วได้ตีไหมโอ้โหโดนขวาง ซ้ายของเพชรนาย่าขวางไว้ดินทองปัดขาตี เตะซ้ายเตะซ้ายวางแข้งซ้ายคืนเหมือนกันครับดินเนื้อทอง โอ้โห คือเพชรนาย่าถือว่าเอาอยู่นะแต่ว่าพละกำลังของดินเนื้อทองเนี่ยไม่ได้ลดหย่อนลงไปเลยนะครับ ยังดูว่าแรงดีครับโอ้โหหมัดขวาวางแข้งซ้ายโดนจังๆโอ้โหเอาแล้วครับ ขวางอยู่ไหมขวางอยู่ไหมเออถือมืออัดหูดังขึ้นกันเลยเนี่ยเอา อัดหูดังไว้อัดหูดังไว้เอาอย่ามองไส้น่วมมาป้ายตามัน ดินทองเดินใส่ต่อครับ เดินใส่วางแข้งซ้ายของเพชรนาย่าวางแข้งซ้ายของดินทองวางแข้งซ้ายครับโอ้โหจะซ้ายอย่างเดียวครับตอนนี้ครับ ดินทองยังไม่ย่อไม่ท้อครับแต่ตอนนี้ย่อเข้าก่อนนะสลับแข้งวางซ้ายโดนซ้าย ดินทองไล่บี้ขยี้ต่อดินทองไล่บี้ขยี้วางซ้ายซ้ายซ้ายสามดอกครับเอาเริ่มจะทำได้เหมือนกันครับดินทองขยับเข้าหาบอกว่ายังมีแห้งอยู่ยังแรงดีอยู่โยนโยนโอ้โหได้เข่าไปสองดอกครับเพชรยาตีคืนแล้วก็ดินทองตีอีกครับ ถือว่าใส่กันมันเลยครับ มุมแดงนี่พออกพอใจเหมือนกันแล้วครับตอนนี้ โอ้โหเหมือแดงพะนะ อ่าครับเบียดเข้ามาแล้วครับดูว่าจะทำได้ครับวางแข้งวางแข้งซ้ายตีเข้าซ้ายล็อกขวางตีตีโอ้โห ลงไปเลยครับ ดินเนื้อทอง เตะไปเตะมาเพชรนายายุบครับแล้วก็เนี่ยจะเจอโอ้โหเอาละครับ ยาเด้อยายาเด้อ โอ้โห ใจมันใช้ได้ครับดินเนื้อทอง ตอนนี้เพชรนาย่าแกไปต่อยวันลุมพินีแล้วนะ ดินเนื้อทองสนใจจะตามไปต่อยกับเพชรนาย่า ที่วันลุมพินีไหม หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์เนี่ย อาจจะมีโอกาสได้เจอกันนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่านี่เป็นไฟท์ที่เขาเจอกันเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แฟนมวยครับก็เป็นหนึ่งไฟท์ที่นำมาฝากกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ไปดูหน่อยนะครับไฟท์ของเพชรนาย่าที่ต่อยเอาไว้ในรายการวันลุมพินีครับ นี่ฮะก็เป็นไฟท์นี้แหละครับที่เพชรนาย่าเป็นมวยแทนไปเจอกับยอดดอย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับศุกร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แล้วก็ดูครับวางแข้งซ้ายครับเพชรนาย่า ยอดดอยเดินเบียดครับหูยถีบล้มลงไปครับ เพชรนาย่าดูดีครับวางครับหมัดครับ ยอดดอยก็ทุบนับน็อกสถานเดียวครับมาครับแข้งขวาไป เตะซ้ายไป ก็นี่โอ้ยวินวินวินโอ้เอาลุกขึ้นมาใหม่ครับ โดนบริเวณขมับพอดีครับ ก็เซก็เป๋ครับโอ้โหขาพันกันเอาฝืนฝืนฝืน แล้วก็โดนครับพยายามจะเข่าลอยจับสับศอกไปอีกหนึ่งทีแต่ลุกเร็วครับกรรมการนับแล้วก็ให้พักนะครับคือนับตัวนี้คือนับให้พักก่อนครับ แต่เพชรนาย่ามานี่ได้อาวุธความคมเข้ามาก่อนครับ แล้วก็ยอดดอยยังไงครับฟื้นไหมเพชรนาย่าพยายามจะปิดเกมปิดจ็อบมัดซ้ายไปศอกซ้ายทางเบาๆตีเข่าซ้าย แล้วก็วางแข้งซ้ายครับวางแข้งซ้ายซ้ายครับนี่ครับซ้ายของเพชรนาย่าครับ ยอดดอยตั้งรับอย่างเดียวแล้วครับเอาให้พ้นยกนี้ให้ได้ก่อนพ้นได้ไหมหมัดซ้ายหมัดซ้ายอีกเทื่อหนึ่งเตะซ้ายไปทวนหนึ่งหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวายังไงเตะซ้ายเขากกหูเอ้าอู้ยอดดอยนี่ทนจริงๆนะ สุดๆเลยครับ หมาอัปคัดสวนไป พยายามจะเบียดนะครับเบียดติดๆครับพักเหนื่อยเหมือนกันครับสำหรับทางเพชรนาย่า เพชรนาย่าบางแสนไฟขับหรือเพชรนาย่านาย่าปาร์ควิวแล้ววางแข้งซ้ายอีกหนึ่งเทืออีกเทือหนึ่งไหวบ่ไหวล่มบ่ล่มนอนบ่นอนซ้ายเอ้าซ้ายอีกเทือหนึ่งเตะเอาทั้งสีโดดซับศอกเอาทาได้กันแท้โอ้ยแหลวแหละลงไป โอ้เหลวเป๋วไปแล้วนะครับ มาครับโดนอีกนับหนึ่งนี่ก็คือแพ้นะครับวางซ้ายครับโอ้แกทนจริงๆ โอ้โคตรทนเลย ยอดดอย ดูครับโอ้เซครับกรรมการก็ใจดีเหลือเกิน เอาเอาอยากให้นักมวยปิดเกมนะครับมาครับยอดดอยก็ยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยกรรมการ เอาไงนี่ โอ้เศร้าซะเออ นี่ครับก็เป็นไฟท์ที่บอกเล่ากันเข้ามาครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของทางเพชรนาย่านาย่าปาร์ควิวครับ ย้อนกลับไปในไฟท์ที่แพ้ก็คือแพ้ให้กับเจ้าทางดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งนี่แหละครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันครับแฟนบอลมวยเจอกันคลิปต่อไปครับ